สวัสดีครับ ผมอาสาสมัครทหารพรานบัณฑิตคำศรีเมือง เป็นทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่ 4 ครับผม ก็ฝากให้ยุวชนน้องๆ ได้เข้าใจในภารกิจของทหาร ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน ก็อยากให้เข้าใจในเจตนารมณ์ของพี่ๆเขาว่าเขาได้เสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวมขนาดไหน เอาชีวิตเขาแลกเข้ามาเนี่ยให้น้องๆทราบตรงนี้ว่าภารกิจของทหารนั้นยิ่งใหญ่มากนะยิ่งใหญ่ที่สุดครับใหญ่ไม่รู้จะใหญ่ไงละใหญ่จนต้องเอาชีวิตเข้ามาทับถมตรงนี้ไม่ใช่น้อยๆศพเลยครับเขาต้องเสี่ยงตายเข้ามาเพื่อรักษาอธิปไตย เพื่อคนไทยทั้งประเทศ เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพื่ออธิปไตยของประเทศไทยเราฉะนั้นทหารทุกคนตำรวจทุกคนยอมเสียชีวิตเพื่อชาติ อันนี้เป็นสิ่งที่1,000,000%ไม่ใช่100%ครับทหารจะต้องพลีชีพเพื่อชาติครับนั่นคือภารกิจของทหารครับผม
เนื่องในวันทหารผ่านศึก 3 กุมภาพันธ์ 2568 องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์กำหนดจัดพิธีวางพวงมาลา เพื่อสดุดีและรำลึกวีรกรรมความกล้าหาญของทหารผ่านศึก และจัดพิธีเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกดีเด่นประจำปี 2568 ณ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นอกจากนี้ได้จัดพิธีเดินขบวนพาเหรดของทหารผ่านศึกในทุกกรณีสงคราม พร้อมทั้งจัดเลี้ยงอาหาร จัดแสดงดนตรี ให้แก่ทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึก ณ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เชิดชูเกียรติทหารกล้า 3 กุมภาพันธ์ วันทหารผ่านศึก